ได้เลยค่ะเพราะร้านเขาเปิด 24 ชั่วโมงค่ะ
งัดด้วยศอกครับ
บนถนนสุขุมวิท
เห็นไหม จะมีแบบอันนี้ไม่เคลื่อนตัวนะ
พาไปเที่ยวคาเฟ่
ครับ แล้วก็เคลื่อนตัวนะครับ มุมปะทะมันจะขึ้น นะครับ อันนี้พบในเพลงมวย 16 อย่าง นะครับ ส่วนนะครับทัสมาลานะครับ อันนี้สายมวยโคราชนะ ครับ อาจารย์ท่านวางแนวปะทะ
ไปเขาใหญ่ไปต่างจังหวัดก็สามารถมาเช็ค
อย่างนี้นะครับ อันนี้ทัดมาลานะ นะครับ แล้วมันก็ชนเข้าไปเลย นะครับ แต่พอใกล้ๆเห็นไหมนะครับ
ลูกค้าคนไหนที่ผ่านไปผ่านมา
นะส่วนนี้เรียกว่าปิดนะครับ เป็นกลที่7นะครับ อยู่ใน 12 ไม้เกตนะครับ มันใช้ระยะประชิดเห็นนะ ก็เลยเป็น 12 ไม้เกตในเนี่ยปิด นะครับ แล้วก็ ปิดปกชกด้วยศอกนะครับ อันนี้ปิดก่อน ปิดปก อีกฝ่ายเขาโจมตีเข้ามาด้านเนี้ย มันระยะใกล้นะเนี่ยปิดปก นะครับ พอมันใกล้ปุ๊บแนวศอกมันก็เลยขึ้นได้แค่นี้ครับ มันก็เลยเป็นปิดปก
ส่วนเมนูแนะนำ
ชกด้วยศอก แต่ถ้าไม่มีระยะให้เคลื่อนนะครับ เห็นไหมเนี่ย
ชีสเลย
เนี่ย ชกด้วยศอกนะครับ เข้าไป
นอกนุ่มในแล้ว
แล้วก็หลังอาจารย์กิมเสงเสียพศ 2504 นะครับ อาจารย์กิตวัชรประการนะครับ ก็นำตำรานะครับ มาเผยแพร่ในงานฌาปนกิจอาจารย์กิมเสงนะครับ นะเรียกว่าสักพวงมาลัยนะครับ เป็นการโจมตีนะครับหน้าอก ลิ้นปี่แต่แทงได้หมดเลยนะครับ เส้นแนวกลางพอมันมีระยะให้เคลื่อน เห็นไหมเนี่ย นะครับอันนี้ นะครับ เรียกว่าสักพวงมาลัยแทงได้หมดเลยนะครับ นะหรือชกด้วยศอกก็ได้นะครับ จากเพลงมวย 16 อย่างกลศอก4แบบ แต่พอมันใกล้ปุ๊บมันก็เลยเป็นปิดปก นะครับ ชกด้วยศอก นะครับ โอเค จบ ครับ